โรงเรียนบ้านห้วยนา ขอนำเสนอ กิจกรรมการแปรรูปอาหารจากผักปลอดสารพิษ กิมจิเด็กดอย เริ่มจากเตรียมดินและพื้นที่ในการปลูกผักปลอดสารพิษ นักเรียนเรียนวิชาเกษตรทุกวันพฤหัสบดี โดยผู้อำนวยการนายสุวพิษ ไกรภพเจริญจิต เป็นผู้สอนการเตรียมดินและการทำแปลงผัก การปลูก ดูแล รักษา และการเก็บเกี่ยว โรงเรียนบ้านห้วยนา จัดฐานการเรียนรู้ให้นักเรียน นักเรียนลงมือปฏิบัติด้วยตนเอง ตั้งแต่การปลูก ดูแล และการเก็บเกี่ยว มาถึงขั้นตอนการทำกิมจิจากผักปลอดสารพิษ นักเรียนและครูช่วยกันนำผักที่เก็บมาล้าง นำผักมาหั่นให้เท่ากัน นำผักอื่นๆ เช่นแครอท หอมหัวใหญ่ มาเตรียมเพื่อใส่กับผักกาดขาว ครูอธิบายขั้นตอนการใช้ซอสกิมจิ นักเรียนจับคู่กับเพื่อน เพื่อนำซอสไปทำกิมจิของตนเอง นักเรียนตั้งใจทำกิมจิอย่างมีความสุข เมื่อผสมซอสกับผักเสร็จ นำผักบรรจุใส่ถุงได้เลย ขั้นตอนสุดท้าย นำกิมจิที่ทำเสร็จแล้ว ไปใส่ภาชนะที่เตรียมไว้ได้เลย กิมจิเด็กดอยโรงเรียนบ้านห้วยนา น่ากินไหมคะ?